สวัสดีค่ะทุกคนอีเวนนะคะ ก็วันนี้ค่ะถึงฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ จะมาทำ fifty facts about me ค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามช่องของอีฟถึง ห้าหมื่น subscriber แล้วแบบไม่คิดเลยว่าจะมีคนติดตามถึง ห้าหมื่น คนแบบขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆ ก็เลยทำ fifty facts about me ออกมาเพื่อเป็นการฉลอง ห้าหมื่น subscriber แล้วกัน ข้อที่หนึ่งเลยนะคะอีฟเนี่ยจริงๆแล้วมาจากอุบอีฟนะคะ เด็กๆแม่เรียกว่าอุบอีฟแต่ว่าพอโตขึ้นมาก็ไม่อยากจะชื่ออุบอีฟแล้วก็เลยก็เลยเติมฟี่เข้าไปแทนให้มันแบบดูมุ้งมิ้งนะคะกลายเป็นอีฟี่แต่ว่าคนชอบอ่านผิดแบบเป็นอีฟีอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมอ่ะอีฟมันมันก็ต้องอีฟี่ป่ะมันอีฟีมันก็ไม่ฟรีนะคะไม่ฟรีข้อสองค่ะเรื่องการเรียนมาดีกว่าอีฟเรียนมัธยมที่โรงเรียนนวมินทร์เตรียมน้อมนะคะแล้วก็ช่วงมหาลัยนะคะเรียนคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเอกประถมศึกษานะคะก็สอนเด็กน้อยแล้วก็ด้วยความที่ชอบแต่งหน้านะคะก็เลยไปเรียนต่อแต่งหน้านะคะที่ ไอ เอ็ม ซี International Makeup Center ค่ะข้อสามนะคะอีฟเคยทำงานเป็นคุณครูอยู่หนึ่งปีค่ะแต่ว่าที่โรงเรียนอะไรนั้นขอสงวนชื่อไว้แล้วกันเนาะอีฟจะไปเที่ยวเหนือบ่อยนะคะพวกเชียงใหม่ลำพูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพออีฟเคยทำงานที่ลำพูนนะคะแล้วก็เลยมีบ้านที่นั่นค่ะก็เลยไปบ่อยจริงๆแล้วอีฟเป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกเลยค่ะขี้อายมากๆมากๆมากๆจนนี่แหละเข้ามหาลัยค่ะแบบว่ามันต้องมีการ present งานมันต้องยังไงอะออกไปฝึกสอนต้องไปสอนเด็กแล้วต้องแบบมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยกล้าแสดงออกมากขึ้นตั้งแต่เกิดมาอีฟไม่เคยผอมเลยค่ะตั้งแต่เด็กๆไม่เคยผอมเลยเกิดมาก็อ้วนเลยอะแล้วก็อ้วนมาตลอดเสมอต้นเสมอปลายจนถึงแก่แล้วก็ยังอ้วนอยู่อายุนะคะตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดแล้วค่ะอีฟเป็นคนอารมณ์ดีนะคะหัวเราะง่ายยิ้มง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยโกรธใครค่ะแต่ว่าถ้าใครที่เกลียดแล้วก็โกรธเนี่ยคือมันต้องสุดยอดจริงๆอะอีฟเป็นคนอยู่ง่ายนอนง่ายกินง่ายนะคะเรื่องกินนี่แบบกินง่ายมากกินอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าอีฟจะไม่กินอยู่ไม่กี่อย่างคืออีฟไม่กินเนื้อวัวนะคะแล้วก็ไม่กินข้าวโพดอ่อนค่ะคือแบบเกลียดมากเรื่องศัลยกรรมบนหน้านะคะตอนนี้อีฟทำจมูกค่ะทำมาอันนี้คือรอบที่สองนอกนั้นก็จะมีจิ้มจิ้มบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าตากับปากเนี่ยไม่ได้ทำค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าแบบอีฟดูเรียบร้อยน่าจะเป็นคนพูดจานุ่มนิ่มเรียบร้อยใช่ป่ะแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้าสนิทแล้วถามเพื่อนสนิทได้เลยว่าอีฟเป็นคนที่แบบ ปากหมามาก <laughs> แล้วก็เป็นคนกวนมากเพื่อนก็จะแบบ ข้อสิบสามนะคะอันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่มีแต่คนในครอบครัวที่รู้อีฟเคยผ่าตัดตาข้างขวาตอนม สี่ค่ะเป็นโรคจอประสาทตาลอกนะคะก็ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่โรงพยาบาลแบบนานมากแล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านนานมากจนอาจารย์นึกว่าลาออกไปแล้วเพราะฉะนั้นตาข้างขวาของอีฟนะคะจะมองเห็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนเป็นตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยสาเหตุที่เจอก็เพราะว่าเป็นตากุ้งยิงข้างซ้ายแล้วต้องปิดตาก็เลยแบบเฮ้ยแม่หนูมองไม่เห็นอะไรเงี้ยเออก็เลยพาไปตรวจตาแล้วก็เจอว่าคุณหมอเขาจะเรียกว่าเป็นโรคตาขี้เกียจอะข้อต่อมานะคะอีฟเกลียดการออกกำลังกายมากแต่ก็ตอนนี้มีปัญหาสุขภาพนะคะคุณหมอก็เลยให้ออกกำลังกายมากขึ้นก็พยายามออกกำลังกายอยู่ค่ะอีฟแต่งหน้าได้นะคะทำผมพอได้แต่ว่าทาเล็บไม่เป็นเลยทาเล็บได้น่าเกลียดมากที่สุดในโลกในโลกในโลกนี้แล้วอ่ะอีฟเชื่อว่าไม่มีใครทาเล็บได้น่าเกลียดกว่าอีฟอีกแล้วอ่ะข้อสิบหกค่ะอีฟแต่งงานมาหนึ่งปีแล้วค่ะ อีฟเป็นคนกรุงเทพนะคะ เกิดแล้วก็โตแล้วก็เรียนที่กรุงเทพมาตลอด แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่อยุธยาแล้วนะคะ เพราะว่าแต่งงานแล้วก็เลยย้ายตามสามีมาค่ะ อีฟชอบแมวมากๆ รักแมวมากๆนะคะ แต่ว่าแมวของอีฟตายแล้วนะ ถ้าใครเคยดูช่องของอีฟมาตั้งแต่ช่วงแบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเคยเห็นบิ๊กแบร์เนาะ ชอบดูคลิปแมวมากไม่ว่าแบบแมวมันจะทำอะไรก็ตามที่เขาไปถ่ายแมว แมวมันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย อีฟจะตาม ไอ จี แมวเยอะมากเลยอะก็เป็นคนที่ชอบกินมากค่ะกินตลอดเวลา เวลาไปกินข้าวนอกบ้านกับหยกอะไรเงี้ย คือเราเป็นผู้หญิงใช่ป่ะ แล้วตัวเล็กกว่าเขา แต่ว่าเรากินเท่าเขา คือแบบของมาเราก็จะแบ่งครึ่ง บางทีเราก็กินเยอะกว่าด้วย เพราะว่าหยกเห็นว่าเราชอบกิน ก็เลยแบ่งให้เรากินเยอะกว่า จริงๆแล้วอีฟเป็นคนค่อนข้างดื้อแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองนะ อีฟเป็นคนชอบทำอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะ ของที่มั่นใจที่ทำอร่อยมากๆนะคะก็คือสปาเกตตี้แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวโซดา คือชมตัวเองก็ได้เหรออย่างนี้เหรอ วกกลับมาสมัยมัธยม อีฟเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเลย แต่ว่าลุคของอีฟอาจจะแบบไม่ใช่เด็กเปรี้ยวซ่าอะไรขนาดนั้น อีฟก็จะแบบเนียนๆไปแบบว่าเพื่อนไปเรียนกันแล้วก็ลงมานั่งที่โรงอาหารข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถึงเวลาสอบเวลาที่แบบเฮ้ยจะต้องเอาให้ได้นะอะไรเงี้ย อีฟก็ตั้งใจนะ ก็อ่านหนังสืออะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ไม่ตั้งใจเรียนแต่ว่าสอบได้อะไรเงี้ย อีฟเป็นคนชอบสีชมพูนะ แต่ว่าแบบเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นสีชมพูเลยอะข้อที่สิบหกนะคะ อีฟเป็นคนที่ไม่ดื่มน้ำอัดลมค่ะ แต่ก็ยังอ้วนอยู่ <laughs> อีฟไม่ค่อยฟังเพลงไทยค่ะ อีฟฟังแต่เพลงฝรั่ง แต่ถามว่าฟังรู้เรื่องไหม ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก อีฟเริ่มแต่งหน้าทาแป้งอะไรอย่างงี้ไปโรงเรียนตั้งแต่มต้นนะคะ แป้งในที่นี้คือแบบแป้งพับที่แบบว่าผสมรองพื้นอะในบรรดาเครื่องสำอางทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อีฟชอบรองพื้นกับลิปสติกมากที่สุด อีฟเป็นคนชอบไปเที่ยวมากๆนะ แบบวันหยุดยาวเนี่ยต้องหาที่ไปเที่ยวอะเออทุกวันนี้ก็ทำงานเพื่อเอาตังค์ไปเที่ยวนะคะ อีฟเป็นคนนอนดึกมาก นอนดึกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่เด็กๆเลยด้วยซ้ำมันคือเที่ยงคืน up เกือบทุกวันอะชอบกินซูชิมากๆอะของดิบอะไรเงี้ยแบบ อีฟเป็นคนกลัวพวกคางคกกบเขียดตะปาดและพวกที่พวกที่มันแบบครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วมันกระโดดกระโดดอย่างนั้นนะแบบ พูดแล้วขนลุกแต่อย่างหนึ่งที่ไม่เรียกว่ากลัวนะแต่เหมือนแบบแขยงมากกว่าก็คือปลาแบบปลาทองปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยหืมอีฟเป็นคนเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยมากคือแบบน้อยมากที่จะใช้จนหมดจนเกลี้ยงจริงๆอะเพราะว่าอีฟจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสภาพผิวในแต่ละวันนะคะอีฟเป็นคนที่มีสภาพผิวผสมนะคะคือตรงข้างแก้มตรงเนี้ยบางทีก็แห้งบางทีก็ปกติแต่ว่าตรง T-zone นะคะจะมันค่ะมันบางวันก็มันมากด้วยเออมันแล้วแต่วันอะก็ถ้าใครอยากจะใช้สกินแคร์หรือเครื่องสำอางอะไรตามเนี้ยก็ลองได้นะเวลาซื้อพวกของใช้พวกกระเป๋านาฬิกาแว่นตากันแดดอะไรเงี้ยอีฟจะซื้อพวกของดีไปเลยจะไม่ซื้อเลี่ยราดแบบอีเล็กเคกขาอะไรเงี้ยคือจะไม่เอาเพราะว่าเคยซื้อแล้วมันไม่ดีเราใช้แป๊บเดียวมันก็พังอะไรเงี้ยรู้สึกเสียดายเงินแต่ว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยจะไม่ค่อยซื้อแพงเพราะว่าเราเปลี่ยนบ่อยไงอีฟเป็นคนที่เจออะไรแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะใครมาทักอะไรบางทียังแบบเฮ้ยยังไม่ยังไม่เห็นเขาเลยว่าเขามาทักเราอะไรเงี้ยบางคนก็จะคิดว่าอีฟหยิ่งหรือว่าแบบชอบทำแบบไม่รู้จักอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่คือมองไม่เห็นตาไม่ค่อยดีถ้าแบบใครเจอแล้วแบบเหมือนยิ้มให้หรืออะไรแล้วถ้าอีฟไม่เห็นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะคือไม่เห็นจริงๆหรือพูดง่ายๆคือนี่เป็นคนตาเซ่อมากอีฟเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบนวยนาดมากมันจะดูนวยนาดมันจะดูแบบเอื้อยเฉอยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่างานเสร็จไหมก็เสร็จนะแต่อาจจะแบบว่าช้านิดนึงอีฟเป็นคนนอนตื่นสายมากแล้วก็นอนได้เยอะมากถ้าว่างๆไม่มีอะไรทำงานอดิเรกที่รักมากที่สุดก็คือนอน อีเป็นคนตัวไม่สูงเลยนะคะ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด น้ำหนักขออุบไปค่ะไม่บอกของสะสมของอีเลยตั้งแต่เด็กๆนะคะก็คือสติกเกอร์ค่ะชอบสติกเกอร์มากมีแบบเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์เลยแล้วก็เขียนว่าอันนี้ซื้อที่ไหนวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยสะสมไว้เป็นเล่มๆเลยแต่ว่าพอย้ายบ้านนะแล้วมันหายเสียดายมากเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบ fail มากก็เลยเลิกสะสมไปเลยจริงๆอ่ะอีฟเริ่มเขียนบล็อกมาก่อนที่จะทำ YouTube นะคะแล้วก็ฝึกเองทุกอย่างไม่เคยเรียนอะไรเกี่ยวกับการถ่ายภาพหรือว่าไม่เคยเรียนอะไรที่เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีเลยอะไรเงี้ยคือทุกอย่างฝึกเองหมดเลยแต่ว่าด้วยความที่เรียนเอกภาษาไทยมาเนี่ยก็เลยแบบเออชอบเขียนบทความชอบแบบเล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบวกกับเป็นคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆอยู่แล้วก็เลยเออเอาอีสิ่งที่เราชอบเนี่ยเอามาเขียนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะหลายคนชอบถามว่าทำไมตัวขาวใช้ครีมอะไรบอกเลยว่าอีทาครีมทาผิวน้อยมากมากๆมากๆจนแบบแทบไม่ได้ทาเลยยิ่งครีมกันแดดที่ตัวนะก็ไม่ได้ทาเลยเวลาไปทะเลบางทีก็ลืมทาครีมกันแดดอีกอะแต่ว่าที่หน้าเนี่ยไม่เคยลืมนะทาหน้าตลอดแต่ว่าตัวนี้แบบช่างมันอะไรเงี้ยเป็นคนที่ขนเยอะมากแบบขนแขนขนขาขนจักแร้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคิ้วกับขนตาคือหายไปไหนแบบมันโลนโล่งเตียนมากเลยมันแบบไม่สัมพันธ์กันเลยอะอีฟทำงานบ้านเองนะคะแล้วงานบ้านที่เกลียดมากที่สุดเลยก็คือซักผ้าค่ะอีฟชอบดูหนังแอคชั่นไซไฟที่มันแบบใช้สมองนิดนึงมีความลุ้นมีความอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออสนุกอะแต่หนังที่แบบไม่ดูเด็ดขาดเลยก็คือหนังผีนะคะไม่เอาเลยอีฟไม่ค่อยได้ดูละครนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะอีฟไม่มีเวลาดูนะคะแล้วก็สองเนี่ยรู้สึกว่าดูแล้วมันไม่อินอะมันแบบไม่ค่อยสมจริงเลยแกอะไรเงี้ยก็เลยเออไม่ดูดีกว่าแต่ว่าถ้าเรื่องไหนที่แบบดังจริงๆอะไรเงี้ยทั้งบ้านทั้งเมืองเขาดูกันก็จะไปหาดูย้อนหลังเอาอีฟเป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆค่ะใส่เสื้อผ้าสีเรียบๆนะคะจะไม่ค่อยใส่อะไรสีที่แบบฉูดฉาดหรือว่ามีลวดลายเยอะๆอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเสื้อผ้าเรียบๆมันใส่ได้นานนะคะแล้วก็แบบมัน mix and match ง่ายดีข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ห้าสิบนะคะใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะก็คอมเมนต์ถามกันไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะไปตอบค่ะวงเล็บค่ะก็จะตอบเฉพาะคำถามที่อยากตอบเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนนะคะรู้จักกับอีฟมากขึ้นนะคะก็วันนี้ต้องไปแล้วนะคะยังไงก็สามารถไปพูดคุยกันได้ค่ะใน Facebook นะคะ Instagram ค่ะแล้วก็ Twitter นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ